เราคู่ควรกับชีวิตที่ดี ที่เราไม่กล้าก้าวออกจาก safe zone หรือโซนปลอดภัย มันปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า ที่เราไม่กล้าออกจาก comfort zone หรือโซนสบาย มันสบายจริง ๆ หรือเปล่า มันสบายแค่ตอนนี้ต่อไปไม่สบายหรือเปล่า มนุษย์ทุกคนเลือกที่จะอยู่ในโซนสบายและโซนปลอดภัย สมองเองก็ถูกออกแบบมาให้ปกป้องเรา ถ้าเรากำลังก้าวเข้าไปสู่โซนที่ไม่ปลอดภัยไม่สบาย สมองก็จะดึงเรากลับมา ในขณะที่คนสำเร็จกล้าทำในสิ่งที่อยู่นอกโซนทำในสิ่งที่แตกต่าง แล้วก็ทำมันได้นานด้วย แม้ในระหว่างทางจะมีเสียงคนรอบข้างไม่เห็นด้วย ด่าว่าเขาต่างๆ นานา บ้าไปแล้วไม่มีทางเป็นไปได้ทำไม่ได้หรอกทำอะไรโง่ๆ ลองไปดูประวัติคนสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่า สตีฟ จ็อบส์ อีลอน มัสก์เขายืนหยัดทำสิ่งเหล่านี้จนประสบความสำเร็จได้ ใครก็ตามที่ไม่กล้าออกจาก safe zone หรือ comfort zone โซนสบายหรือโซนที่ปลอดภัยเนี่ยต้องกลับมาถามตัวเองจริง ๆ ก่อนว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไรกันแน่ แล้วต้องตอบตัวเองอย่างซื่อสัตย์ด้วยว่าโซนสบายนั้นมันสบายจริง ๆ หรือเปล่า สบายแค่ตอนนี้ต่อไปไม่สบายหรือเปล่า โซนที่ปลอดภัยมันปลอดภัยแค่ตอนนี้ต่อไปไม่ปลอดภัยหรือเปล่า มนุษย์มักจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายและบันเทิงก่อนสิ่งที่ยากและไม่บันเทิงเสมอ แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ง่ายสิ่งที่มีแต่ความบันเทิงนั้น มักจะไม่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จ แต่คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ต้องทำแม้ว่าจะไม่อยากทำหรือไม่มีอารมณ์ทำถ้าสิ่งนั้นนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จ เขาเลือกที่จะทำสิ่งนั้นก่อน ต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าชีวิตนี้อยากได้อะไร ความมั่งคั่งร่ำรวย พ่อแม่สุขสบาย ลูกมีอนาคตที่ดี มีการศึกษาที่ดี ได้ไปท่องเที่ยวทั่วโลกหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกวันนี้มันให้ได้หรือเปล่า ถ้าให้ได้เราก็จงทำสิ่งนั้นต่อไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ถ้าให้ไม่ได้เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยน เพื่อคุณภาพชีวิตของตัวเองที่ดีกว่าเดิม คุณภาพชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ คุณภาพชีวิตของลูกที่สุขสบายในอนาคต การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ง่าย แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงมักนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่าเสมอ